สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูมุกนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปรู้จักขั้นตอนการล้างผักนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยมีการล้างอย่างไร มีวิธีการล้างอย่างไรนะคะ และผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีวิธีการล้างอย่างไรนะคะ ผลไม้ชนิดไหนเนี่ยต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะ หรือว่าผลไม้ชนิดไหนเนี่ยไม่ต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน
เอาละครับสวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ
การทำความสะอาดนะคะการล้างผักและผลไม้ก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะ
มาพบกับคุณครูสีฝุ่นอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงผลไม้ที่ต้องล้างก่อนรับประทานใช่ไหมครับ และผลไม้ที่ไม่จำเป็นต้องล้างก่อนรับประทาน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของขั้นตอนการล้างผักและผลไม้กันดูบ้างนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่วัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องมีผักและผลไม้ที่เราจะล้างนั่นเองครับ อย่างที่2นะครับก็คือกะละมังสำหรับใส่น้ำนั่นเองครับ อย่างที่3นะครับ กระจาดมีรูนะครับ หรือเป็นตะแกรง หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยใช้ฝาเชียร์มาประยุกต์ใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่4ครับ ถาดหรือว่าจานนะครับสำหรับใส่ผลไม้ที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ เมื่อเรามีวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เราก็ไปดูขั้นตอนการล้างผักและผลไม้กันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเตรียมผักและผลไม้ที่เราจะรับประทานขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ทีนี้คุณครูสีฝุ่นบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นผักเนี่ยประเภทหัวนะครับ เช่น กระเทียม หัวหอมใหญ่ หัวมัน แครอท อันนี้ก็จะเป็นที่ต้องปอกเปลือกก่อน แล้วก็ตัดส่วนที่เราไม่รับประทานทิ้งนะครับ ก่อนที่จะนำมาล้าง แต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตัดสิ่งใดนะครับนำมาล้างทั้งผลได้เลย ถ้าเป็นผักนะครับก็ต้องคลี่ใบออกนะครับนำไปเคาะเศษฝุ่นเศษดินก่อนครับ บางทีเนี่ยจะมีดินติดมาตามรากด้วยนะครับ ก็เคาะเศษดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะนำมาล้างได้นะครับ เมื่อเราเตรียมผักและผลไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนการล้างกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เปิดน้ำใส่กระมังนะครับนำผักผลไม้นะครับ ไปแช่ในน้ำให้สะอาดนะครับ เพื่อให้ผักและผลไม้ของเราเนี่ยมันคลายสารพิษออกมานะครับ สารพิษที่ตกค้างอยู่พวกยาฆ่าแมลงพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันคลายออกมาก่อนนะครับ แต่ว่าเราสามารถล้างให้สะอาดได้ยิ่งขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนผสมเกลือลงไปนะครับ ถ้าไม่มีเกลือใช้น้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ ดีเหมือนกัน หรือมีอีกอย่างนึงก็คือเบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูนั่นเองครับ ซึ่งสามารถล้างสารพิษตกค้างออกได้เยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อเราแช่ผักและผลไม้ไว้แล้วนะครับ สักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เราก็นำออกมาล้างนะครับ วิธีการล้างเนี่ยเราจะล้างด้วยระบบน้ำไหลนะครับ ก็คือเปิดก๊อกนะครับ ให้น้ำเนี่ยมันไหลผ่านผลไม้ของเรานะครับ เพื่อให้มันล้างสารเคมีสารพิษที่อยู่บนผักผลไม้เนี่ยไหลออกไปนะครับ ที่เราแช่ไว้นะครับ มันเจือจางแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องออกมาล้างก๊อกน้ำอีกทีนึงนะครับ ให้มันชะสารพิษออกไป นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วมือของเรานะครับ ถูนะครับที่ผิวของผักผลไม้เบาๆ อย่าไปถูแรงนะครับ มันช้ำได้นะครับ เดี๋ยวจะดูไม่น่าทานนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไปใส่ในกระจาดมีรูนะครับ หรือตะแกรงก็ได้นะครับ หรือว่าอย่างที่คุณครูสีฝุ่นบอกนะฮะถ้าไม่มีก็ใช้ฝาชีไปก่อนก็ได้นะครับ สะเด็ดน้ำนะครับ ให้น้ำส่วนเกินเนี่ยไหลออกไปรอให้ผลไม้แห้งนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับ ใส่ถาดทิ้งไว้รอให้แห้งก็ได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายนะครับก็คือนำมาจัดใส่ถาดนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ได้ผักผลไม้ที่พร้อมสำหรับการรับประทานแล้วนะครับ จะนำไปทานสดก็ได้ หรือจะเตรียมไปประกอบอาหารก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูสีฝุ่นเนี่ยก็จะพูดถึงภาระงานของเรานะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนขั้นตอนการล้างผักและผลไม้นะครับ แน่นอนว่าในคลิปเนี่ยคุณครูสีฝุ่นไม่ได้บอกนะครับว่ามีกี่ข้อนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปเปิดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งใจฟังอีกครั้งแล้วลองดูว่าคุณครูสีฝุ่นได้อธิบายไว้ยังไงบ้างนะครับ ลองเขียนมาเป็นข้อๆ